อ่าฮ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 ่าแจกไป
ได้สดบอก
บุหลิว
น้ำคูณสกาย
หนึ่งสองสาม รออะไรไปนี่
น้ำคูณสกายยูริจูนี่ยังไม่มาเนาะ
ยังยังคือบอด
เวลา
สี่คู่สี่
เขาถามว่าเอ้าพี่หนุ่มขึ้นได้ส่งน้ำโอ้พระแจกได้ตัวเขาว่างสิละว่าได้คอยซื้อถ้าพี่ไก่นี่
การเกาขึ้นกัน
ทดสอบ
แม่นอันพี่ไก่เนี่ยล่ะซักไว้เนาะบ่ได้ใส่
รวมตัวแต่ละสีนะคะใครพร้อมแล้วมารับเสื้อนะคะ
ไม่ใช่สดเนี่ย
ให้สด
เสื้อเดี๋ยวอาจารย์ลูกนี่จะได้ด้วยนะคะ เป็นเป็นของสีนะคะ
เอาปักไปเสียแล้วโอ้โอ้ก็นักดนตรี
แต่ต้องให้ศิลปินแดนเซอร์มาครบก่อนอาจารย์นักดนตรีถึงจะได้เสื้อ
เสียไปแล้ว บอสจะเป็นนักวิ่งหรือนักเตะบอลหรือนักวอลเลย์
เอาวันนี้ไม่มีบอลนี่
รวมตรงนี้เลยค่ะ
มีบอสต้องเตะดิ
สีใครสีมันเลย
ไม่ไม่มี
เอาบอ
บอลมีบอลได้เลย
เอาตีมิแต่วอลเลย์บอล
ใช่
นี่ว่ามีบอล
บอลบอลไปอีกต่างหาก
โอ้ป้าดเจ้าคือใส่ขาวเบิดเถอะมือ
บูราแลบอลพุทธสากมาก
บออันนี้แห้งดำมาที่นี่พื้นอันนี้
ดำเนี่ยคืออยากดำจะพื้นนี่ล่ะ
โอ้คนก่อนหูว่าเจ้าจะใช่อยู่หมู่บ้านข่อยไปร้านนาฬิกาก็ซื้อสีขาวให้เจ้าเลยนาฬิกาสีขาว แบบงามจีช็อก
พี่พี่ต้องมีปลั๊กสามตายาวอีกไหม
อืม
อาหารเยอะมากอันนี้
โอ้แบบเยอะ
เหลือไหม
มันจะอะไร
กินกินกับว่าท่านตอนนี้
เอาเอามา
อันเขากองทั้งมาน้องๆก็กินผู้ละซอง
ฮาร์ดแวร์ดีไซน์
เคยตีป่ะครับวันนี้เอาจริงๆ
บัวไม่ไม่เป็นคนไม่เล่นกีฬาอยู่แล้ว ไม่เล่นกีฬาทุกชนิด
เมื่อยกันวะ เมื่อย
เป็นคนที่แบบว่าที่แบดได้อยู่แต่ว่าถ้า
เออแต่บอลตีแบบที่คืออยู่ กับไอ้ปิงปอง
เล่นอยู่บ่มื้อนี่
เรียนหยัง
บอลเลตีบ่
เล่นแล้วเนาะกูใครกูเล่นได้กูไม่ได้มาสมอยสมอยสมอยซุ่มซุ่มไข่
เออ เออ เออบัวมึงบัวมึงจือ
เป็นใครซื้อกับโพดนั่นโพดนี่
เออ เออ
กูเฮ็ดงานเป็นร้อยอาชีพกูเป็นนี่เป็นหยัง
เออ เออ
แต่ว่าดังมือบแล้วเนี่ยว่าตอนนี้ กูก็สิตายกันล่ะกูก็ไหวมากสิตายสิตายแล้วไปก็เห็นไหวไหวไหวคนหูดอกก็เป็นสิตายมาประกาศคนรู้
เออ เออ อืม
สิตายผู้เดียวอย่างอย่างสงบ
เออ เออ
กบดินไปเลยไม่ต้องมางานฉันเลย
บอลบอบอต้องมาเปิดโลกเบื้องกูนี่พี่ไปคิงบอกอะ
สุยเบิ่งกูเดี๋ยวเบิ่งกูกูขี้ไล่
ไปคิงบอก
หาว่าทายลงเฟซ
ไปคิงบอกว่ามึงอย่ามาเปิดโลกเบื้องกูไปคิงบอก
ไอ้ทายลงเฟซนะ
อย่าทายอย่าเอาเหรียญ
แต่ว่าเสียงบอลก็เริ่มไป.